นี่จะดู ต่อไปสักหน่อยหนึ่งว่า ขอบเขตของสังคม ในหลายๆระดับนั้นมันมีอยู่อย่างไร ตอนนี้ขอให้เข้าใจอย่างที่กล่าวมาแล้วว่าแม้พวกพืช พันธุ์ศึกษาทั้งหลายก็ยังมี การสังคม สัตว์เดรัจฉานก็มีระบบการสังคม คนหรือมนุษย์นี้จึงมีระบบการสังคมที่ดี หรือสูงขึ้นไปกว่านั้นมาก แต่แม้ธรรมชาติ ทั้งหลายก็ยังต้องมีการสังคม อย่างที่กล่าวถึงเป็นสิ่งแรกว่าในระบบ สุริยะจักรวาลหนึ่งหนึ่ง ดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ทั้งหลายก็อยู่กันอย่างระบบสังคม ไม่เคยแยกจากกัน ไม่เคยเว้นการเกี่ยวข้องกันยังมีการสัมพันธ์กัน และในระหว่าง ดาวเคราะห์หนึ่งหนึ่ง ก็ยังมีระบบสังคม อย่างว่าดวงอาทิตย์ ก็มีต่อโลกอย่างไร หรือดวงจันทร์มี ต่อโลกนี้อย่างไร ดวงอาทิตย์เป็นตัวแม่ยกเว้นเสียก็ได้ ไอ้ตัวลูกๆอย่างดวงจันทร์กับโลกนี้ก็ยังมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ท่านทั้งหลายก็คงจะมีความประหลาดใจที่ความสัมพันธ์นั้นเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ จนเราสามารถวางระบบปฏิทิน ได้ เป็นการถาวรเป็นการ ล่วงหน้า และยังมีอิทธิพลที่สัมพันธ์ต่อกันและกันเช่นว่า ถ้าปราศจากเสียซึ่งดวงจันทร์แล้วในโลกนี้ก็จะไม่มีน้ำขึ้นหรือน้ำลงดังนี้เป็นต้น หรือว่าถ้าปราศจากอะไรบางอย่างแล้วก็จะไม่มีฤดูกาลอย่างนี้เป็นต้น มีความสัมพันธ์กันถึงขนาดนี้ต่อความเป็นอยู่หรือความรอดอยู่ได้ของสิ่งเหล่านี้ ก็เพราะการสัมพันธ์กันอย่างถูกต้องของธรรมชาตินั่นเอง สรุปความว่าแม้แต่ธรรมชาติแท้ๆก็ยังต้องสัมพันธ์กัน คนก็ยังต้องสัมพันธ์กันสัตว์ก็ยังต้องสัมพันธ์กัน พืชพันธุ์พฤกษาชาติทั้งหลายก็ยังต้องสัมพันธ์กัน การที่มันต้องสัมพันธ์กันนี่เราจะเรียกกันว่าสังคม หรือการคบหาสมาคมกัน เพราะมีการเกี่ยวเนื่องกัน รายละเอียดทั้งหมดนี้เป็นการแสดงให้เห็นสัจธรรม คือความจริง หรือกฎเกณฑ์อันเป็น หลักที่มีอยู่ ในระหว่างสิ่งเหล่านี้ ทีนี้ก็จะมองดูกันในฐานะที่เป็นธรรมสัจจะ คือตัวการประพฤติกระทำที่เราจะต้องกระทำต่อไป เมื่อมีกฎเกณฑ์ตายตัวว่ามันต้องสัมพันธ์กัน ให้ถูกต้อง มันก็มี ความแน่นอนต่อไปว่าจะมีความถูกต้องกันอย่างไร ความถูกต้องนี่ เป็นสิ่งที่ถกเถียงกันนักในหมู่นักภาษาศาสตร์หรือนักปรัชญา จนกระทั่งไม่รู้ว่าจะเอาความถูกต้องกันที่ตรงไหน มีเหตุผลทางตรรกะก็มีทางนัยยะหรือทางปรัชญาก็มี ล้วนแต่ค้านได้ ส่วนพุทธบริษัทเราที่ถือพระพุทธศาสนาเป็นหลักนั้น ถือความถูกต้องคือ การแสดงความมีประโยชน์อย่างเห็นได้ชัดว่านี่เป็นความถูกต้อง ประโยชน์นี้จะเป็นประโยชน์ตนเองหรือประโยชน์ผู้อื่นหรือประโยชน์ทั้งสองฝ่ายก็ตาม ถ้าสิ่งใดทำให้เกิดประโยชน์นี่แล้ว การกระทำนั้นเรียกว่า ถูกต้อง ไม่ต้องพิสูจน์โดยทางตรรกวิทยาหรือปรัชญาหรืออะไรกันให้เสียเวลา ถือหลักตายตัวชัดๆลงไปว่าพิสูจน์ความมีประโยชน์แล้วก็ถือว่าเป็นความถูกต้อง เราจะต้องประพฤติให้มันถูกต้อง เพื่อสำเร็จประโยชน์ ในการสังคมกันของมนุษย์นั้น การที่จะประพฤติให้สำเร็จประโยชน์ในการสังคมกัน ข้อแรกที่สุด จะขอร้องให้ระลึกนึกถึงอุดมคติ ของพุทธบริษัทข้อแรก หรือข้อใหญ่ ที่สุด กว้างขวางที่สุด คือหลักเกณฑ์ที่ว่าให้ถือว่าสิ่งที่มีชีวิต ทั้งหลายทั้งปวงล้วนแต่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกัน ทั้งหมดทั้งสิ้น